สวัสดีครับ
สวัสดี
มื้อนี้ก็อยู่กลางบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเนาะอยู่ในป่าเนาะ
แม่นแล้ว
<laughs> มื้อนี้ก็
หมู่กำลังไหดำนา
อืมกำลังอีหว่านข้าวเว้าต่อกัน
บ้านเขา บ้านเฮาดำไห้ดำนาได้ตอน
นี่ก็ เออเถียงนาน้อยพี่น้องเถียงนาเนาะอยู่พุ่นเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้มันมืด
น้ำบ่ทันทะเลบ่น่ะ
<laughs> บ่แม่นแดด แดดแดดบ่ถึกซองเนาะบ่แสงบ่ถึกแสงไฟพี่น้องมื้อนี้เราก็จะเอาปลามาเผาพี่น้องปลาค่อเนาะ ปลาค่อมาเผาพี่น้องมากินยามมันหยุดกินทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า ไหนปลาค่อเฮาลองเบิ่งว่าสิใหญ่ส่ำใดพี่น้อง ปาด ปลาซ่อนของเฮา ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ใหญ่กว่าแขนเนาะมาให้เบิ่งไกลๆเลย
เท่าแขน
ยังบ่ทันตายเลยพี่น้อง ยังไม่เป็นเลยโอ้ โคตรใหญ่อะ เฮาจะไปย่างเลยพี่น้องเผาเลยเนาะคือวิธีการทาเกลือครับพี่น้องทาเกลือเนาะ ปลาค่อของเฮาปลาซ่อนเนาะ วิธีการเอือบเกลือเอือบเกลือโอ้ยเอือบเกลือไปเผาไปย่างพี่น้องใส่ปากมันพร้อมเบิ่ง <laughs> เอือบเกลือพี่น้องเอือบเกลือเนาะเพราะไฟเฮากระดังเรียบร้อยแล้ว เอาดีได้เชฟ เชฟประจำตำแหน่งแล้วนี่
สูตรนี้คือให้เกลือมันติดโต
อืม
ปล่อยให้มันโตมันแห้งๆนิดนึง
นั่นแหละ
ถ้าใส่ตอนตัวเปียกมันจะละลายเร็วโอ้เตยกันเนี่ย
เชฟ โอ้เอือบเกลือเรียบร้อยพี่น้องตั้งเนาะ
อะไรลงก่อนเอาเอา
เอาลงเลยตั้งใดก็ได้เลย อันนี้เขาก็ เผาปลาเลยพี่น้องปลาซอนพี่น้องไฟเขาก็ลุกวับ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  ปลาซอนตัวใหญ่พี่น้องเลย เอามื้อนี้ มื้อนี้ได้กินปลาซอนแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเนาะ ปลาซอนของเขา นี่ตัวใหญ่ยาวเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆโลดบัดนี้บัวไหลแล้วว่ะ <laughs> มีแต่บัวไหลว่าแซ่บโลด นั่นนี่โอ้ปลาซอน อย่างปลาอย่างปลาพี่น้อง เดี๋ยวตัดไปที่บ่อนปลาใกล้จะสุกเนาะเฮาจะออกพี่น้อง ตอนนี้ก็ปลาเฮาสุกเรียบร้อยครับพี่น้อง
แมน
เออน่ากินบ่
พร้อมพร้อมกินแล้ว
พร้อมกินแล้วมันบ่
แมนแล้ว
สุกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ยังแน่กับข้าวเฮาแค่นี้บ่
แค่นี้แหละมักแตง
น้ำจิ้มเฮาเด้ใส่
นะ
น้ำจิ้มเฮาเด้
ใช่กว่าปะโอ้ยใช่ปะ
มาพี่น้องปลาเฮาเรียบร้อยเนาะจวด
มามา
เฮ้ยกับแก่เฮาเด้จวด
นี่
ในจวดเฮาเด้
ชวดปะโอ้
เออโอ้ลืมในจวดไปแล้วจวดก่อนเด้ ในจวดจวดพี่น้อง
เอาญาติบัตรคำเลยพี่น้องเด้อ อ๋อถ้าโอ้เห็นแล้วแกะแล้วขอทาง
<laughs> เด็กน้อยกับตามบ่ได้เนาะเพราะว่าของผู้ใหญ่ หำใหญ่หำยานกินได้ หำอ่อนกินบ่ได้เออ
อ่ะ
เอาคนเย็นก็ว่าเสนอก่อน
โอเค
จะใส่ของเลยขอต้อง
เอาอ่ะ นี่เด้อโอเค
เด้อ ของแก่พี่น้องของแก่เด้อ อีมื้อนี้ เป็นจังไดหวานบ่ เฮ้ยขึ้นสวรรค์เลยบ่ <laughs> จวดพี่น้องจวดเนาะมื้อนี้ ช่วงวันหยุดคือเก่าพี่น้อง เป็นจังไดกินข้าวแซ่บบ่ มาจวดพี่น้องจวด คักเว้ย
ว้าว
มันต้องแบบนี้มา
ถึงนี่
โอ้โหพี่น้องเว้ย
ปั่นเขาเดียว
ปลาซ่อนแซ่บๆพี่น้องเว้ย โอ้ย ปลายังก็กินบ่ได้ผักบ่มี ผักเยอะแยะบ่เก็บ
ปลากระทิน
โอ้พี่น้อง โอ้ย เนื้อนวลๆเลยแจ่วกับบ่เผ็ดนั่นนี่
อืม ข้าวเหนียวจอนกิน
จวดพี่น้องจวด อืม
เอาเขาเมา ครับบอก แล้วก็
บ่บ่หญ้าบ่ แซ่บบ่
อิ่มนะแซ่บ
เป็นจังได แซ่บแฮงเนาะ
แซ่บแห้งอิ่มนะ
นี่เด้ โอ้ ก็หัวใหญ่อยู่ว่ะ
ไข่ ไข่
ใครคนละข้างบ่
เอาเลย
สามัคคีกันบ่แล้ว
ขอบอกกิน
บ่นะ กินคนเดียวเดี๋ยวเบื่อ ของแซ่บนี่ไข่พี่น้อง
กินโตมัน
อืม บ่แม่นบ่กินว่าบ่สุกบ่
บอกโอ้สุกว่าครับกับพันเองต้องสุก มาเปลี่ยนเขามั่นใจนะ
จวดจวดจวดไปน้องจวด อืมนะ คำโตๆเด้อเอ้ย เบิ่งวิธียำเคี้ยว เป็นจังไดรสชาติ
แล้ว มันจะนุ่มๆแล้วก็
นุ่มๆหวานๆ
หวานหวานน้ำจิ้ม
<laughs> เป็นจังไดอีก แซ่บ
หอมหอมหอม
หอม ปลายังเหม็นจัง
ปลาเน่า
<laughs> ปลาเน่าปลาแดกก็ยังเหม็นเนาะอืม เออกินเอาเอา เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วครับทุกคนอืมคลิปสุดท้ายแล้วเจอกัน
เยี่ยม
ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพวกเรา
แมน
จะได้เห็นคลิปใหม่ๆพี่น้อง อืม ใครเนี่ย
เอาเลย
ใครไม่รู้ จิ้ม เกลือไข่ อืม ไข่ปลาซอนครับไข่ปลาคอพี่น้อง นั่งแล้วมันเค็มๆแซ่บดิ อืม แจ้งแล้วแจ้งแล้วมา
เฮ้ย
มันนี่น้องๆเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องนี่ มาเยี่ยมยามอยู่ป่าคือเก่าบ่ไหลแล้วว่าอยู่ให้อยู่หน้า
น้องใหม่บ่ น้องใหม่เนาะ
เออน้องใหม่น้องใหม่มาใหม่สองร้อยกว่าคน อ่ะแตงโมฮักกะพาแล้วเฮ้ยบ่แม่นแตงจริงไข่เด้อบ่ เออ เอายกมานี่สิเมื่อบานปลากันนั่นน่ะ
เห็นกัน
เห็นกันแป๊บเดียวเอง
แต่ว่าสองสามเดือนจ้ะ
อืมเอาไปยังอายอยู่อยู่ เดี๋ยว
ยังเกี่ยวนะ
กัมพูชาสิมาแล้วนี่กัมพูชามันเอา กระป๋อมใหญ่มา เดี๋ยวก็มาคนลาวมีตัวน้อยๆ
จะปอบในว่าแต่
โอ้ไหวดิ
อ่ามาดิมาดิ
โอ้
ได้อะไรกินโอ้ใจ
ไร
อ่ามามามา
ป่า
มันจะมานี่มันจะมาอยู่นี่ฮะ
จวด
มันมากินเขา
นี่ไฟเอามาย่างได้เลยนี่มีไฟแล้วนี่ ไม่ต้องดังเลยนี่ นี่กัมพูชามาพี่น้องกัมพูชามาพี่น้อง นี่จวดจวด จวดจัด
จดจัด
แต่งเขา
ใส่เบ็ดเอาอยู่
เบ็ดเอา